ปลาตะเพียนแดดเดียวนึ่งถั่วเน่านะครับ นะกินง่าย อร่อยครับ ลำ ครับ สวัสดีครับครัวช่างหนุ่มครัวช่างหนุ่มทำกับข้าวนะครับ วันนี้มามีเมนูปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนเกล็ดหมูต้องเอาออกนะครับ ปลาตะเพียนแดดเดียวนึ่ง ผมมีไข่ตัว เกลือ ชูรสนะ ถั่วเน่านะครับถั่วเน่าถั่วเน่าป่นนะครับ ใส่นักลำนัก พริกป่นนะครับ รวยจะอี้นะครับ ปลาตะเพียนนี่ต้องเอาไปตากแดดนะครับ ทำให้เขากินง่ายขึ้นนะครับ ก้างมันจะแยกจากเนื้อเนื้อปลานะ ครับ เอาไปตากครับ ตากแดดเดียวนะครับ ได้แล้วปลาทับปลาตะเพียนแดดเดียว ต้นหอมผักชีนะครับ เอาไปนึ่งนะครับ ปิดฝาไว้ครับ ได้ตี้แล้วครับ คือสังเกตว่าผักชีต้นหอมเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนสี ถือว่าสุกครับ ได้ตี้แล้วครับ ปลาตะเพียนแดดเดียวนึ่งถั่วเน่านะครับ นะกินง่าย อร่อยครับ ล้ำครับ